กังหันครับ หลบพายุ เห็ดหลบพายุน้ำพร้อมเลยพี่น้อง เจนนี่ เจนได้มาใหม่โตชิบะ ได้เล็กได้ นี่เห็ดหลบพายุพร้อม เห็ดเป็นบ่อนี่ จังสีนะพี่น้อง ประมาณแฮมก็พับหางปลาครับเข้าไป พับเข้าไป ตัวนี้ตี ลมแหงปุ๊บมันก็สิดันตัวนี้ เฮ็ดให้หางปลาอวย ลมมันก็สิบ่ปะทะลมแหง ตัวชิบะได้เล็กได้รอบซ่าๆก็ได้ไฟจ้ะ ผ่านมาผ่าน บิดไดโอด สามขา นี่นะเบิ่งไว้ สิได้เฮ็ดขายอยู่จ้ะ เฮ็ดหลบพายุ แข็งแรงทนทาน เหล็กล้วนๆ ปึ๊บ เห็นปะใหญ่บดใบ มีอันเดียว ชัดเจนบ่หลบพายุ จะเป็นลักษณะนี้นะ อันนี้หมุน น้ำหนัก ของหางปลานี่พอพอลมเศร้าเฮียง มันก็สิดันปึ๊บกลับขึ้นไป ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือความลับนะครับ ตัวนี้คือความลับ ผ่านละ สิได้เฮ็ดขายอยู่ สำนี้ละ